ก่อนรับชมคลิปช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาหลายและยายหวี และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
โอ้ยต้องเฮ็ดหยังบ่อยากกับเบียดพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไหนตรงหน้าก็ได้มื้อนี้ก็เลยเฮ็ด ตักแหเล่น ไปเล่นมามันสิแล้วลีเฮ็ดแนวใส่ปลาหาเฮ็ดเพิ่นได้พาลงปลาว่าซั่นแล้วล่ะพี่น้อง แล้วแล้วก็โอ้ยางโลไฮโลหน้าไปพ้อบักชมพู่ซะแล้วแดงเก้งครึ่งพี่น้องโอ้หวานจะนายเนาะอยู่ในอยากหน้าเท่าไปหลายนี่มีมากมายพี่น้อง คันบ่เสียก็ลองมายามเราเบิ่ง มากไม่ มีหลายชนิดครับพี่น้องอยู่หน้านี่มีทุกสิ่งทุกอย่างมดแดงปลาปลาน้องๆนี่ คันผู้คุยว่าเอาแหขึ้นทางหลังก็ถือกันเถอะ <laughs> บ่ต้องวานยาก ทำทายแหรุ่นสอกก็ถือว่าแล้วครับบ่คุยเจ้าเผยหลายบ่คุยแม่นความจริงครับ เรื่องปูปลานี่บ่ต้องห่วง ได้แล้วฟักปอกๆใส่หมูแดงบ้า ก้อยหมดตาเลยพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นมายามตาหลายกับยายหวีก็ได้ บ่มีให้แนวเฮ็ดดอกเดี๋ยวนี้กำลังสิจักหน่อยก็สิฝนลงพอบินแมวบ่พอหยังหย่อนบ่ได้เสียหญ้าเสียหยังดอกไปดอกมันก็ได้คือปีนี้คิดว่า หญ้ามันก็บ่หลายแหม สิหลายเดือนพุ่นล่ะพฤษภาก็เขายามกู้แล้วจักสิเฮ็ดจังได ตามหัวซะพี่น้อง วันนี้ก็โอ้ยมานั่งเซามีแฮงอยู่เถียงนานี่พี่น้องเอ้ยกินหมักชมพู่ว้า จานหนึงว่ามัน มันละสามคำกว่าซั่นล่ะพี่น้องเจ้าหมากไงเด้แซ่บ ได้กินของเราอยู่ดอก ขึ้นมาถึงหน้ายางมาแล้วนี่ผมพอดหมักมันหมักมอนกินเลยพี่น้องขมเป็นตะนายต้มอมลอมปันเพียบีหัวเอารด ใส่เข้าไปนี่ก้อยแกงหัวดิดๆเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ในอยากหน้าตะลายนี่ก็ได้ว่ามีเกียบครบวงจรแล้วไป กันตะลายมาหน้าก็ได้หดน้ำมันเสมอเสมอบักโอรสบักกันดุคโดก็กำลังสิหมากออกหมากน้อยเดียวทอหัวไม่ขีดไฟกันพี่น้องแอ๊กก็ได้หมู่ขันมันแรงจังซี่สิได้บ่บ่ ปีที่แล้วมาก็บ่ได้ผลประโยชน์ปานใดแต่ปีนี้ก็ดกอยู่แต่ว่าจักฮอดเวลาเสียวสิแถมสิได้พอหมากเอา เฮ็ดจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินบ่บ่อยากได้กินบ่มีแต่อึ่ง จะได้ไปซื้อมาปล่อยก็คือปีนี้อยู่ดีมีแฮงฝนตกมานี่ แต่ยิงเข้าไปโลหกเจ็ดร้อยแปดร้อยพุ่นพี่น้องเอ้ยได้พอสิบสองตัวบ่โลนึงก็ได้ แต่กี้บ่บ่อยากเนาะซุมื้อมันก็คือว่าล่ะ ประชาประชากรมันหลายหากิน ปัดแองแสงฮอดมีพอโตแล้วอึ่งกับลึง ฝนตกแห้งบ่ได้ยินเสียงลึงฮ้องพร้อมได้จักเที่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้ อ่ะแบบเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆขอ ให้กดแต่กดแชร์ตลาดกับยายหวีเด้อขอให้พี่น้องร่ำรวยโชคดีบ๊ายบายครับ